กล่าวสวัสดีนะครับ เอฟ ซี สายนักลงทุนทุกท่านเลยแล้วกันครับสำหรับในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับผลงานหน้าช่องนะครับอาจจะว้าวุ่นนะครับแต่ในภัตตาคารของเราไม่ว่าจะเป็นกาลาตาสลายและก็เชลซีนะครับก็แก้ให้กับพี่ๆในภัตตาคารนะครับพี่ๆท่านไหนแล้วกันครับที่สนใจอยากเข้ามา enjoy กันครับคือวันเสาร์แบบนี้บังคับถอดแน่นอน ปัดขวาหน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์ครับแล้วก็การันตีครับในเรื่องของความมั่นคงปลอดภัยต้องมาเป็นอันดับแรกนะครับส่วนวันนี้ครับสำหรับ สอง เมนูหลักนะครับจานด่วนหน้าช่องวันนี้ไม่ต้องคัดผมจัดมาให้แล้วนะครับแต่ใครที่สนใจแล้วกันครับอยากเข้ามา enjoy กันมากกว่าหน้าช่องนะครับปัดขวาไปที่หน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์จะมีคำอธิบายอยู่แล้วก็นี่เลย ยูนิฟอร์มสวยๆแบบนี้ส่งตรงถึงหน้าบ้านสอง ทีเชิ้ตเลือกใส่ได้เลือกสโมสรได้นะส่วนวันนี้ครับสำหรับ สอง เมนูครับเมนูแรก สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับก็ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ครับระหว่างทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะที่จะเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดรับการมาเยือนของด้านฟิออเรนติน่านะครับคู่นี้นะครับผลงานในช่วงหลังค่อนข้างต่างกันนะครับแล้วก็ในโปรแกรมครั้งนี้เนี่ยมีโมเมนต์มากมายนะครับดาวิดเดเคอาร์นะครับผู้รักษาประตูนะครับของฟิออเรนติน่าอดีตผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้กลับบ้านเก่าด้วยนะครับก็ถือว่ามีการต้อนรับจากแฟนบอลแน่นอนนะครับแต่เข้ามาในฐานะนะครับผู้รักษาประตูของฟิออเรนติน่าแต่ถามว่าวันนี้ถ้าเราเอานะครับในการลงทุนเนี่ยมาพูดกันเนี่ยนะครับก็ถือว่าฟิออผลงานค่อนข้างแย่นะในจากสองไฟที่ผ่านมานะไม่ว่าจะแพ้ลีดแล้วก็นะครับเมอร์ไหนเมอร์กันกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ส่วนแมนยูครับยิ่งเล่นยิ่งดียิ่งเล่นยิ่งมั่นใจนะครับการคว้าตัวไบอันเอมบูโมมาชิคุนย่านะครับอาจจะไม่ลงตัวตอนนี้แต่ผมเชื่อว่ามันเป็นไปในทิศทางที่ดีในเกมรุกของแมนยูนะครับเหลือเกมรับครับวันนี้ถ้าแมนยูเล่นเกมรับดีนะผมบอกเลยว่าวันนี้นะครับในเงื่อนไขหนึ่งตุงไม่ใช่งานยากนะครับวันนี้สามประสานแนวรุกไบอันเอมบูโมมาชิคุนย่าแล้วก็ลาสมุทฮอยลุนนะครับพร้อมลงล่าตาข่ายมีบูโน่เฟอร์นเดสนะครับที่คอยจ่าย killer pass แบบสวยๆครับวัดใจครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับหนึ่งตุงเฮเบาสองตุงเฮดังวัดใจแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เลยครับส่วนเมนูต่อมาครับเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นโปรแกรมการแข่งขันนัดเปิดฤดูกาลครับในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับระหว่างทางด้านของนะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับที่เปิดรังรับการมาเยือนของทางด้านบริสตอลซิตี้คู่นี้นะครับถ้าเอาในเรื่องของผลงานการเจอกันในฤดูกาลที่แล้ว วัดกันหมัดต่อหมัดปอนต่อปอนนะผมบอกเลยนะครับว่าเชฟยูเหนือกว่าเยอะนะเก็บ clean sheet ได้ทั้งสองไฟไม่ว่าจะเป็นเกมเหย้าหรือเกมเยือนนะครับอัดทางด้านของบริสตอลเนี่ยไปถึงหกตุงเลยนะครับแล้วก็ในช่วงหลังนะครับเสียดายอย่างเดียวครับเชฟยูจริงๆต้องเลื่อนชั้นนะ นะครับไปโดนซันเดอร์แลนด์พลิกล็อกนะครับในรอบชิงชนะเลิศเพย์ออฟเลื่อนชั้นตกชั้นนะครับก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้ฤดูกาลนี้นะครับพวกเขาต้องโฟกัสตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลเลยถ้าอยากเลื่อนชั้นไปในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับวัดใจต่อหน้าแฟนบอลครับวันนี้ นะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับมีโอกาสที่จะคว้า สาม คะแนนแรกต่อหน้าแฟนบอลครับเหนือทางด้านของบริสตอลซิตี้ได้อย่างแน่นอนวัดใจครับเชฟยูครับค่ำคืนวันนี้จะไม่ทำให้เพื่อนๆสายนักลงทุนผิดหวังอย่างแน่นอน และนี่ก็คือฟุตบอลมันครับประจำหน้าช่องประจำค่ำคืนวันนี้ครับส่วนพี่ท่านไหนที่อยากเข้ามา enjoy กันครับปัดขวาหน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์นะครับจะมีคำอธิบายอยู่เป็นภาษาอังกฤษหรือว่ามันจะมีกล่องข้อความนะครับกดโบกมือมาได้เลยนะเดี๋ยวจะไปตอบทุกข้อความเลยยินดีต้อนรับทุกท่าน ส่วนค่ำคืนวันนี้นะครับก็ขอให้ท่านโชคดีแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับ